ถ้าแมวลายหินอ่อนคือเสือดาวจิ๋วแห่งยอดไม้ของเอเชีย วันนี้เราจะมาพบกับคู่แข่งของมันจากทวีปอเมริกา นี่คือนักกายกรรมผาดโผนตัวจริง ที่มีความสามารถทางร่างกายจนน่าเหลือเชื่อ ขอต้อนรับสู่โลกของมาเก มาเกเนี่ยมักจะสับสนกับญาติสนิทของมันอย่างโอเซลอต แต่ถ้าสังเกตดีๆ จะพบว่ามาเกนั้นมีขนาดตัวเล็กกว่า มีหางที่ยาวกว่า และมีดวงตาที่กลมโตอย่างโดดเด่น ที่ช่วยการมองเห็นในเวลากลางคืนบนยอดไม้ที่มืดมิด ขนที่สวยงามของมันมีลายจุดคล้ายดอกกุหลาบ ช่วยพรางตัวในป่าฝนได้อย่างดีเยี่ยม และมันยังมีหางที่ยาวมาก ซึ่งทำหน้าที่รักษาสมดุลได้อย่างยอดเยี่ยมด้วย ราวกับเป็นแขนขาที่ห้าของมันเลยทีเดียว บ้านของมาเกนั้นคือหลังคาของป่าฝน มันใช้ชีวิตเกือบทั้งหมดอยู่บนต้นไม้ แต่แทบจะไม่ลงมาบนพื้นดินเลย และนี่คือเหตุผลที่วิวัฒนาการได้มอบสุดยอดพลังให้กับมันนะครับ ความสามารถที่น่าทึ่งที่สุดของมาเกนั้น คือข้อเท้าหลังที่สามารถหมุนได้ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ทำให้มันเป็นแมวไม่กี่พันในโลก ที่ไต่ลงจากต้นไม้ได้โดยเอาหัวลงก่อนได้เหมือนกระรอก มันยังสามารถใช้ขาหลังเกี่ยวกิ่งไม้ แล้วห้อยตัวลงมาโดยใช้ขาหน้าจับเหยื่อได้อีกด้วย ไม่เพียงเท่านั้น มันยังเป็นนักล่าที่เจ้าเล่ห์มาก มีรายงานจากนักวิทยาศาสตร์ว่ามาเกสามารถเลียนแบบเสียงร้องของลูกลิงทามารีน เพื่อหลอกล่อให้ลิงตัวเต็มวัยเข้ามาดู แล้วจึงเข้าโจมตี แล้วก็เหมือนตัวขดขอดนะครับ ปัจจุบันตัวนี้เนี่ยก็ใกล้ถูกคุกคามเช่นกัน เพราะชีวิตของมันนั้นผูกติดอยู่กับต้นไม้ การตัดไม้ทำลายป่าฝนจึงเป็นหายนะโดยตรงสำหรับมันด้วย